สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้มาทำคลิปภาคสนามกันแน่นอนว่าเราจะมาทดสอบอุปกรณ์ตกปลากันนั่นเองนะครับวันนี้นะมาทดสอบคันเบ็ดนะครับ ELEKTRA ARMORY นะครับที่น้าหนวดได้รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาทดสอบกันนิดนึงนะครับว่า action นะครับและการใช้งานจับถือทุกสิ่งทุกอย่างของ Armory เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างไปลุยกันครับและนี่ก็เป็นคันเบ็ดนะครับ ELEKTRA ARMORY นะครับที่น้าหนวดได้รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็รายละเอียดนะในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ก็สามารถไปชมรีวิวกันได้นะครับวันนี้ประกอบกับตัวรอกนะครับ c c Cast X2 นะครับก็ให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะสำหรับการทดสอบนะครับ weight คันที่นำมาทดสอบกันในวันนี้นะครับก็เป็น weight 10-20 นะครับแล้วก็ require เหยื่อนะครับอยู่ที่ 12-30 กรัมนะครับวันนี้เราก็จะเลือกเหยื่อที่มีน้ำหนักนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานคันเบ็ดชุดนี้หน่อยนะครับตัวสายนะครับใช้สาย PE2 นะครับสายหน้า 50 ปอนด์นะครับในการทดสอบวันนี้นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดครับและสำหรับเหยื่อที่เรานำมาทดสอบกันในวันนี้นะครับน้าหนวดก็เลือกมา 3 ประเภทแล้วกันนะครับที่ค่อนข้างครอบคลุมนะครับก็เป็นกบยางนะครับเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับทุกรายการต้องบอกว่า น้ำหนักเนี่ยอยู่ใน weight คันที่ต้องการเลยนะครับตัวนี้นะครับกบยางเจ้าออดี้นะครับตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ15 กรัมนะครับต่อไปก็เป็นกบไม้นะครับของพลลัวนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ15 กรัมเช่นกันนะแล้วก็เป็นปลายางนะครับปลายางตัวนี้ของหันษานะครับเทลฟ็อกก็น้ำหนักอยู่ประมาณ17 กรัมนะครับทั้ง3ตัวนี้เนี่ยนะครับน้ำหนักอยู่ใน rate ที่ตัวคันเนี่ยนะต้องการเลยนะครับตามที่น้าหนวดได้อธิบายไปเรามาเริ่มที่เหยื่อตัวแรกกันเลยนะครับตัวนี้คือเจ้ากิ้งก่าราชโดนะครับออดี้นะครับน้ำหนักของมันอยู่ประมาณ15 กรัมนะก็ตรงกับ weight คันนะครับ weight เหยื่อที่ เรียกมานะครับ 12-30 กรัมนะครับก็ action ของตัวคันเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างตึงนะครับ ต้องบอกว่าจะค่อนข้างตึงในเรื่องของการจับถือนะครับก็จับถือได้กำลังดีเลยนะครับน้ำหนักก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับตัวนี้เป็นคัน 10-20 นะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่127 กรัมนะที่น้าหนวดได้ชั่งมานะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวคันเนี่ยอย่างที่บอกนะครับจะออกค่อนข้างตึงๆนิดนึงนะครับตึงมือเลยถ้าเราเนี่ยเทียบกับตัว คันประเภทอื่นๆหรือว่าใน weight เดียวกันนั่นเองนะครับวันนี้ก็ทดสอบกันอยู่ที่บึงหนองนาซานะครับที่ตำบลคลองปูนนะครับที่น้าหนวดมาทดสอบบ่อยๆนั่นแหละนะครับ ตั้งหน่วงของตัวรอกนะครับก็พยายามให้มันสามารถเหวี่ยงนะครับได้เต็มที่นะครับเพื่อไม่ให้เกิดอาการฟู่นั่นเองนะครับก็พยายามที่จะสร้าง action ของตัวคันเบ็ดให้มากที่สุดนะครับในการทดสอบนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงลมเข้าไปบ้างนะครับเพราะว่า วันนี้มีลมค่อนข้างแรงดูสินะครับไม่กล้าหันไปทางนู้นเลยกลัวแบบเสียงลมมันจะเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ ดูนะครับการจับถือของน้าหนวดนะครับค่อนข้างกระชับเลยนะครับให้ความรู้สึกที่ดีนะรู้สึกว่าตัวเนื้อไม้ก๊อกตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกในการจับถือที่ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ โอ้โหลมแรงมากเลยนะครับ <laughs> ลมแรงมากสู้ลมไม่ไหวนะครับโอ้แต่ก็โอเคไม่เป็นไรการทดสอบมันทดสอบได้อยู่แล้วล่ะนะครับ โอเฮดอีกสักครั้งนะครับนี่นะ ถือว่าลมค่อนข้างแรงเลยนะแล้วเดี๋ยวมันจะมีเหยื่อตัวที่อาจจะต้านลมด้วยนะครับอันนี้อาจจะ มีเรื่องแหละดูแล้วนะครับเราอยู่ในโหมดของการทดสอบนะครับคันเบ็ด ELEKTRA ARMORY นะครับ เวท 10-20 นะครับแล้วก็ทดสอบกับเหยื่อนะครับเจ้า กบยางออดี้นะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ 15-16 กรัมนั่นเองนะครับนี่คือเหยื่อตัวแรกที่เราทดสอบกันนะ โหลมค่อนข้างแรงว่ะนะพูดถึงลมแรงเลยล่ะตอนนี้นะครับ นี่คือการทดสอบนะครับเหยื่อตัวแรกนะครับกับคัน Armory นะ เจ้า ELEKTRA ARMORY นะปัจจุบันน่าจะเป็นคันตัวท็อปนะในรุ่นของการตีเหยื่อปลอมนะครับ กับการทดสอบกบยางนะครับกับคัน Armory ครับมาต่อกันที่การทดสอบเหยื่อตัวที่2นะครับสำหรับการทดสอบคันเบ็ด ELEKTRA ARMORY นะครับตัวนี้เป็นเหยื่อกบไม้นะครับจากค่ายพลลัวนะครับชื่อว่า Triangle นะครับตัวนี้เป็นกบสามเหลี่ยมคิ้วนะครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณนั่นแหละ15 กรัมนะครับ ก็ เริ่มชอบนะสำหรับตัวน้าหนวดเองเนี่ยจะใช้เวลาการปรับตัวกับตัวอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดหรือตัวรอกเนี่ยก็เต็มที่ก็ไม่เกิน1ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็สำหรับเจ้า Armory ตัวนี้น้าหนวดเองก็ได้ไปทดลองใช้งานมาบ้างแล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะแล้วก็มีผลงานด้วย นะครับ ก็บอกได้เลยนะครับการจับถือนะครับรู้สึกดีนะแล้วก็ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับที่น้าหนวดได้รีวิวไปเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจเลยนะกับราคานะครับที่เปิดตัวนะครับแล้วก็นำมาวางจำหน่ายกันนะ แล้วก็ถ้าใครติดตามในเรื่องของทางค่าย ELEKTRA เนี่ย ช่วงแรกๆเลยเนี่ยเขาจะโด่งดังมากับเจ้า ELEKTRA Nuvo เลยนะครับแต่น้าหนวดเองเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการได้แค่ประมาณ 2-3 ปีนะครับส่วนบริษัท ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเนี่ยก็โบนัส56 Tackle นะครับโดยนาวัดนั่นเอง นะก็ลองสำหรับร้านค้านะครับหรือว่าใครที่อยากจะจับจองนะครับก็สามารถติดต่อไปทางเพจได้นะครับร้านค้าก็สามารถติดต่อเพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ เราอยู่ในโหมดการทดสอบนะครับตัวนี้เป็นเหยื่อตัวที่2นะครับก็ require น้ำหนักเหยื่อนะครับตาม weight คันเลยนะครับ weight คันเนี่ย Require น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ 12-30 กรัมนะครับ ตัวนี้เป็นกบไม้นะครับที่ require น้ำหนักเหยื่อไว้อยู่ที่ 15 กรัมนั่นเอง 15-16 กรัมนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าส่งเหยื่อได้ดีเลยนะครับ ไกด์ให้มาถึง 10 ไกด์นะครับ ถือว่าเต็มเต็มจัดเต็มเต็มกันไปนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการจับถือนะครับ อย่างที่น้าหนวดบอกนะครับ ตัวไม้ก๊อกเนี่ยเป็นเกรดคุณภาพเลยนะครับ อัดแน่นมาอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวบิวนะครับ receipt หรือว่าตัว foregrip เนี่ยก็สวยงามเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ด้วยราคา 1,400 บาทจนถึง 1,600 บาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ทางร้านนะครับ แต่ละร้านนะครับว่าร้านไหนเนี่ย วางราคาไว้ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องคันนะไม่ได้พูดเรื่องรอกนะครับ เพราะว่าเรามารีวิวคันเบ็ดนะครับ ส่วนตัวรอกเนี่ยก็พยายามจัดมาให้มันเหมาะสมกับการรีวิวคันเบ็ดนั่นแหละนะครับ โห เริ่มปรับตัวเข้ากับตัวคันเบ็ดได้แล้วก็รู้สึกชอบนะ รู้สึกชอบใน character ของมัน ถึงแม้ว่ามันจะแข็งๆหน่อยนะครับ ปกตินั้นหนวดตกปลาช่อนนะ แต่ว่าภายในปีนี้เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนเล่นงานชะโดมากขึ้น ฉะนั้นการปรับตัวเข้ากับคันเบ็ดประมาณ action แข็งๆแบบเนี้ยนะครับ อาจจะต้องใช้บ่อยเพราะว่าตัวเหยื่องานชะโดอาจจะต้องใหญ่หน่อยนั่นเองนะครับ เริ่มเข้าทางแล้วเริ่มเข้าทางแล้วนะครับนี่ ถือว่าโอเคนะ ชอบเลยนะครับ แล้วด้วยเองประทับใจในเรื่องของตัววัสดุด้วย แล้วก็ตัว option ที่ให้มาต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดการทดสอบนะครับ กบไม้นะเหยื่อตัวที่ 2 กับคัน ELEKTRA ARMORY นะครับมาต่อกันที่เหยื่อตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับจากค่ายหันษานะเจ้า Tail Fox นะครับ ก็น้ำหนักนะครับรวมกับตาเบ็ดแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17 กรัมนะอยู่ที่ 17 กรัม ก็เป็นเหยื่อตัวที่น่าจะมีน้ำหนักมากที่สุด แต่ว่าในเรื่องของการต้านลมอาจจะมีบ้างนะครับ เพราะว่าหางมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นแค่การทดสอบ action เอ้ยออกไปดีอะนะ ออกไปดีอะแล้วก็ action ของ Tail Fox เนี่ยดีด้วยนะ <laughs> วันนี้มาทดสอบคันนะ ไม่ได้มาทดสอบเหยื่อนะครับ ก็เลยต้องบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของคันนะครับ ความรู้สึกของการจับถือ ความรู้สึกของการ cast นะครับ ให้ทุกคนได้เข้าใจในเรื่องของ character ของคันเบ็ดแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะเจ้า ELEKTRA ARMORY ตัวนี้นะครับ character ของมันบอกได้เลยนะครับ ติดตึงนะ ติดตึงนะ ต้องบอกก่อนนะครับ ปลายตึงเลยแหละนะ แล้วก็ในเรื่องของการจับถืออันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ วัสดุที่ให้มาค่อนข้างดี ตอนนี้เราอยู่กันกับโหมดการทดสอบนะครับ กับเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับ รุ่นสุดท้ายนั่นก็คือพวกเหยื่อยางนะครับ วันนี้เลือกใช้นะครับ Tail Fox จากค่ายฮันซาเบตนั่นเอง เพราะว่า action ดังนะ โอ้โห จับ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 เลย เป็นเหยื่อใน1ใน3เนี่ยที่ออก action ที่เราทดสอบวันนี้ที่ออก action แล้วก็เสียงดังมากๆนะครับสำหรับเจ้า Tail Fox ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของระยะทำการนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆในการตีก็อาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ พยายามสื่อสารน้าหนวดเองพยายามสื่อสารให้ทุกคนได้เข้าใจ character ของตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของคันเบ็ดเนี่ยต้องบอกว่ามันตึงนะ มันเป็นคันออกแนวตึงๆเลยล่ะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถปรับจูนอุปกรณ์ของเราได้ดีเท่าไหร่เนี่ย รับรองโหดแน่นอนตัวนี้นะครับ สายโหดเลยล่ะนะครับ ตึงเลย แล้วก็ power lift นะครับ บอกได้เลยว่ามาเต็มนะครับ ตึงตั้งแต่โคนยันปลายอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ น้าหนวดได้รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้นะก็ถือว่าให้ของดีมานั่นเองนะครับ ความรู้สึกดีนะ พอใช้เหยื่อยางตัวสุดท้ายนี่เฮ้ย ดีกว่าไอ้2ตัวแรกว่ะ <laughs> นะตีสนุกแล้วก็ action ของเหยื่อมันออกด้วยนะแม้กระทั่งว่ามันมีลมเยอะขนาดนี้นะครับ action ของเหยื่อก็ออกแบบนี้ มันเร้าใจพวกชะโดเนาะโอ้โห มันเร้าใจจริงๆนะไอ้ Tail Frog เนี่ยนะ นี่เนียนๆไปนะครับ ปกตินะหนวดถือคันเบ็ดนะก็จะเป็นคันพวก weight 4-12 นะครับ แล้วก็ 3-10 บ้าง น้ำหนักของคันนี้ก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน 1 ขีดนะไม่เกิน 100 กรัมนะแต่ว่าตัวเนี้ยน้ำหนัก 127 กรัมนะครับ ก็พอเข้าใจได้แต่ว่ามันไม่ได้หนักนะ 127 กรัมใน weight ของคัน 10-20 เนี่ยถือว่าค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ แล้วก็พอเอาอยู่นะครับสำหรับตัวน้าหนวดนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เคยเล่นนะครับ weight ขนาดนี้อยู่แล้วเนี่ยน้าหนวดมองว่าสบายมากและน่าจะชอบเลยล่ะสำหรับตัวนี้นะครับ weight 10-20 ที่สวยด้วยนะครับ แล้วก็ออก action ได้ดี character แบบตึงๆแบบนี้นะครับ งัดกันแบบโหดมันฮากันไปเลยนะ อันนั้นเป็นความรู้สึกที่น้าหนวดคิดว่าทุกคนน่าจะได้รับแน่นอน ถ้าได้สัมผัสมันนะ เจ้า ELEKTRA ARMORY นั่นเองนะ อ่ะนี่เราอยู่กันในโหมดของการทดสอบนะครับ เหยื่อตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเจ้า อะไรวะกบยาง <laughs> ปลายาง Tail Frog นะครับ จากค่ายหันซาเบตนะครับ กับการทดสอบ เจ้าคัน ELEKTRA ARMORY ครับ และนั่นก็เป็นผลการทดสอบนะครับสำหรับเจ้าคัน ELEKTRA ARMORY นะครับที่น้าหนวดนำมาทดสอบภาคสนามกันในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่า character ของตัวคัน ELEKTRA ARMORY ตัวนี้นะครับ ออกตึงเลยนะครับ ใครที่เป็นสายโหดนะครับน้าหนวดมั่นใจได้ว่าไอ้ตัวเนี้ย ให้เขาเรียกว่าให้ความบันเทิงกับคุณได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวภายในปี 2567 เนี่ยน้าหนวดก็จะออกรอบด้วยคันนี้บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า character แบบนี้อยากลองบ้างเหมือนกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการทดสอบในวันนี้นะครับ ในเรื่องของการจับถือถือว่าสัมผัสที่ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ action ของคันนะครับ ในรูปแบบของความตึงๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคันตัวนี้ require น้ำหนักของตัวเหยื่อเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นอาจจะต้องจัดสรรให้เหมาะนะครับ เพื่อให้การทำกิจกรรมตกปลาของเราเนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับ วันนี้ ELEKTRA ARMORY ผ่านแน่นอนครับ และสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็น ครั้งที่ 2 ที่ 3 นะครับที่น้าหนวดได้มาทดสอบคันเบ็ดนะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตกปลาอีกหนึ่งรายการนะครับที่หลายๆคนค่อนข้างใส่ใจนะครับนอกจากรอกตกปลาก็คันนี้แหละนะครับเป็นส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเหยื่อดีๆนะครับจากทางค่ายพลลัวนะครับก็เป็นเจ้า Triangle นะครับเป็นกบไม้นะครับกบสามเหลี่ยมคิ้วนะครับแล้วก็ขอขอบคุณออดี้ด้วยนะครับออดี้นะครับกิ้งก่าราชโดจากค่าย Oat USA นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเหยื่อยางนะครับเทลฟ็อกนะครับจากค่ายฮันซาเบตด้วยนะครับแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ขอบคุณนะครับบริษัทโบนัส 56 Tackle ด้วยนะครับที่อนุเคราะห์นะครับคันเบ็ดมาให้นโนดได้ศึกษาได้ทำรีวิวนะครับเพื่อประโยชน์กับทุกๆคนนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนนวดและทีมงานด้วยละกันนะครับไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายปุ้นปุ้น